สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักบอนสีทุกท่านนะครับ และแล้วเราก็ <laughs> นี่นะครับ ดนตรีเปิดตัวมาอีกแล้วนะครับ นี่ ทนไม่ไหว จัดไปอีก2ต้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นต้นอะไร เห็นตู้ว่างๆแล้วรู้สึกไม่สบายใจครับ <laughs> รู้สึกไม่สบายตา ก็เลยจัดมาอีก2ต้น ฉลองขึ้นโรงเรือนใหม่นะครับ ไม่ได้ขึ้นบ้านใหม่นะ ขึ้นโรงเรือนใหม่ <laughs> มาถ้าผมจะมากรีดให้พี่ๆเพื่อนๆดู มันก็จะยาวเกินไป เดี๋ยวผมจะทำการจัดการให้โดยการดีดนิ้วครั้งเดียวนะครับ 1 2 3 นี่ครับเพื่อนๆพี่ๆครับ2ต้นที่เรา F มา มาดูต้นแรกก่อนนะครับ นี่ต้นนี้ เดี๋ยวชื่อไปไหนแล้ว <laughs> ต้นนี้คือ มั่งมีทรัพย์นะครับ มั่งมีทรัพย์ ผมเห็นชื่อมันแบบหรูหราดีอะครับ คือถ้าเราปลูกแล้วมันเป็นชื่อมงคลอะถ้าเราปลูกแล้วมันน่าจะมั่งมีทรัพย์นะครับ <laughs> เป็นบอนป้ายนะครับ บอนป้ายแดงนะครับ กระดูกออกเขียวนะครับ กระดูกเป็นเขียวเข้ม พื้นใบเป็นสีเขียวเข้ม แล้วก็ป้ายแดงนะครับ เนี่ยครับ มั่งมีทรัพย์ สวยนะครับ ชอบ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 ทั้งชื่อ ชอบทั้งตัวบอนเลยครับ นี่สวย ส่วนอีกตัวหนึ่งนี่ครับ บอนสีแตงโมนะครับ เห็นเขาเรียกในกลุ่มว่าชื่อแตงโมจินตลานะครับ บอกว่าเป็นไม้จากประทีปสวนประทีปบอนสีนะครับ อันนี้ผมเห็นเขาบอกมาอีกทีนะครับ นี่ครับ แตงโมคือเขาจะมีเม็ดสีขาวแล้วก็ข้างในแดงๆนะครับ เหมือนผ่าแตงโมอ่ะ แต่แตงโมของจริงคือเม็ดจะสีดำแต่นี่เม็ดสีขาวนะครับ ก็คล้ายๆนะคล้ายๆแตงโมอยู่นะ เนี่ย <laughs> ผมเห็นมันสวยดีมีเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มนะครับ ก็เขารีวิวไว้แตงโมนะครับ มันสวยดี ประจวบเหมาะไปเจอนะครับ ในโพสต์มีแม่ค้าท่านหนึ่งโพสต์ไว้350 บาทนะครับ นี่ก็350นะครับ ต้นละ350นะครับ เดี๋ยวนี้บอนสีก็ราคาถูกแล้วเนาะ เราก็เอฟมาเลี้ยงได้แล้วนะครับ พี่ๆเพื่อนๆดูครับดินครับดูดิน โอ้โห นี่ครับ ปั้นได้เลยนะเนี่ย นี่ครับ ดูครับ นี่ ถ้าดินแบบนี้นี่รีบเปลี่ยนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาน้องแตงโมเนี่ย ไปล้างนะครับ ไปรื้อกระถางแล้วก็เปลี่ยนดินใหม่นะครับ ไม่ไหวนะครับ ดูครับโอ้น่าจะปลูกมานานแล้วครับ ดูครับ โอ้ ดูนี่ <laughs> ดูครับปั้นได้เลยนะครับ ถ้าอย่างนี้ไม่ดีนะครับอ่ะ วันนี้เบิดชัยบอนสีก็ มีบอนสีมา รีวิว2ต้นนะครับเนาะ ก็ นานแล้วที่ไม่ได้ยินเสียงแม่บ้าน บ่นนะครับ เรารู้สึกว่า ขี้หู ไม่ค่อยหลุดก็เลยจัดมา2ต้น <laughs> โดนจัดไปอีก1ซิงเกิลนะครับ เมื่อวานตอนเย็น <laughs> วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ เบิดชัยบอนสีลาไปก่อน สวัสดีครับ